สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับอวัดโพธิ์ครับซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่กับทีมงานอีสานใต้ครับบ่าวอีสานทิศแก่นครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากบ่าวอีสานทิศแก่นครับก็ต้องขอขอบคุณบ่าวอีสานทิศแก่นมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องกันมาฟังนำกันว่างวดนี้อวัดโพธิ์เพิ่นสิให้แนวทางตัวใดครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับ ตัวเลขของอวัดโพธิ์เข้าเต็มๆครับ58ครับเอางวดนี้สิเป็นจังไดก็ตามส พาโชคมาครับไปฟังนำกันครับพี่น้องครับ
อ่ะครับมาหวดมาถึงแล้วเนาะครับเนาะวันนี้มานำกันหลายช่องนะครับเพราะว่าตัวเลขของอาจารย์เข่านะครับในงวดที่แล้วนะครับ นมัสการครับอาจารย์
อ่า เป็นคน
อาจารย์ ได้เข้าว่าบ่ค่อยสบายดีครับ
โอ้สบายอยู่เนี่ยแต่ว่าเขียนบ่ค่อยคล่องเดี๋ยวให้
เขียนบ่ค่อยคล่อง
ครับ
อ๋อ
นะครับอ๋อ ครับคนกับช่างถามอาจารย์เราเป็นอย่างเราก็เขียนมาได้นี่
อาจารย์ เนี่ยเราได้ใส่
บ่มือบ่
บ่
บ่มีแห้งบ่มีแห้ง
นะครับ FC นะครับ
เราเป็นแขน
ที่นะครับเนาะ
แขนขาเบิดแห้ง
อวัดโพนะครับเพิ่นกับ
เอา
ป่วยหรือว่าอาพาธบ่ นะครับเป็นขานะครับแขนขาอ่อนแรงนะครับ
แขนขาอ่อนแรง
นะครับแขนขาและซีกหนึ่ง
เดี๋ยวเขาเขียนให้ก็ได้ให้เราบอก
อาจารย์เราดิ
พอเขียนได้บ่อาจารย์
บ่
จะเขียนได้บ่ครับ
ให้เจ้าเขียนได้
เราว่าให้เขียนเราเอง
เขียนได้
เขียนข้างนั้นได้บ่ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนน้ำก้นเองทีนึง
เราบ่ถนัดข้างใต้เนาะ
ให้เราบอกก็ได้
เราบอกเอาไปหยัง เอา
งวดที่แล้วมันออกอย่างไร
งวดที่แล้วออก
งวดที่แล้ว
บนออก258ครับ
258
258ล่าง อย่าง
ล่างกับ82
82
แต่สองวันนี้เพื่อน
เราบ่ทันได้เห็นเลย ออกงวดที่แล้วแล้วถามว่าที่ออกไปแล้วนะ
เก้า
เดี๋ยวอาจารย์เขียนคือสิ เราเขียนบ่ถนัดปานใดเดี๋ยวค่อยลอกไหมเนาะ
ครับ เพราะว่าอาจารย์
อันนี้วัน
เนาะ วันออกเรียกว่าวันพฤหัสครับ
วันที่16
จันทร์3อังคาร1 ทิศ2จันทร์3อังคาร4พุธ5พฤหัส ออกวันที่5เนาะ
เรียกว่าวันพฤหัสดิ
พฤหัส
พฤหัส
แชร์นะครับเด้อพี่น้องเข้ามาท่านใดนะครับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนละ3แชร์เด้อนะครับ ตอนนี้อาจารย์วัดโพกำลังที่จะคำนวณอยู่นะครับ
5
มือของอาจารย์นี่สีบอก
เรา
นี่นะครับตัวหนังสือเดี๋ยวไอ้เมนขออนุญาตแจ้งให้ทีหนึ่งเด้อเพราะว่ามือของพระอาจารย์ฝั่งนี้นะครับอ่อนแห้งนะครับ
5 9แล้วก็
ความนั่งพุ่น ทั้งถนัด
9
ตัวเลขอาจจะดูไม่ค่อยสวยเดี๋ยวไอ้เมนจะมาขอแยกให้
เดี๋ยวเขียนไหมอีกเขียนนึงเนาะ
แล้วก็ ล่าง
ล่าง
ล่าง มี2 5 20แค่นี้นะ
ครับ
นี่ก็เขียนมาแล้ว
เอาเขียนไหมอันนี้อาจารย์
เดี๋ยวให้ใบสารเขียนครับ
มาสารเขียนนะครับ
มาให้ใบสารนะครับ
เอาถือกล้องให้แน่ครับก็สัตว์
ครับใบสารเพราะว่าใบสารเขียนงาม
บริษัทจบปริญญาตรี
ครับใบสารจบปริญญาตรีนะครับ
ใบนี้เลยครับบอลเอา
เขียนได้ใหม่เลยใช่ไหมครับ
ครับใบใหม่เลยครับ
จะตามแบบ
เอาออกจากอันนั้นเลยเพราะว่ามันจะซึมมันจะซึมเอาอย่างนี้เลยบอส
เอาออกเลยบ่
เอาบอสแบบนี้ไง
ครับ
เลย
เอาไปนี่เลยบ่อ่ะ
เขียน
กันเด้อครับว่าแบบการ
ใบสารเขียนให้
ไปให้
มือบ่มีแห้งมืออ่อนนะ
อืม
มืออ่อนไปแล้วบ่ครับอาจารย์
เอาตัวซื้อบริษัททั้งงามเถอะเป็นราชการบ่ครับ
อวัดโพนะครับนี่ตอนนี้จะให้ใบสารนะครับ เขียนตามอาจารย์วัดโพนะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์เราเขียนบ่ถนัดนะครับ
เอาแบบนี้คือเก่าเนาะ
บน
ครับ
เดี๋ยวต้องเฮ็ดแบบเราเฮ็ดสูตร
แบบเรา
นะอันนี้ห้า
แล้วก็วงกลมมั้งบ่เห็นบ่ครับผู้ใหญ่ต้องวงกลมเด้
วงกลมนี่อีกทีนึง
0 5 9
อันนี้เก้า
เก้า
0
ศูนย์
2 5
2 5วงกลมตัวนี้เนาะครับ
วงกลม
นี่เนาะตามสูตรของ
ครับ
ได้เรื่อง
อาจารย์คิดแบบนี้บน
บน
ครับ เดี๋ยว
059
ให้ยับแม่ก่อนเด้อ
ห้ากระดาษแผ่นหน่อยเด้อเขียนหน่อยเด้อ
ครับ
059แล้ว
59
59 59
90
มันออก58มันอยู่ออก59อีกคน
โอ้บ่แน่เด้อ8338ครับมาแล้ว
90
ออกมอนี่แหละ
ของมอนี่
เอาลาง
25 20
25
20
20
เดี๋ยวนั่นนะ
ตัววิ่งไหมครับอาจารย์
วิ่งก็วิ่งบนล่างวิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่างนะครับ
บนล่างบนล่าง5กับ2 2 5นั่นแหละ
ห้ากับ
2
สอง
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
อ่ะ
ได้เรื่อง
แคปไปเด้อครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ผมแคปไปเด้อครับผม
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์เราว่าเดี๋ยว
แจ๋วเลยบอกครับวันนี้เดี๋ยวมาอธิบายให้เพื่อนฟังนะครับสำหรับตัวเลข5โตวนี่ให้พี่น้องจับเอาในนี่เด้อครับพี่น้องจับเอาหมุนเอาในนี่
มีตัวใดตัวเน้นตัวหนักบ่ครับในจุดนี้ครับ5005เนี่ยมันตรงกันเลขเกแม่น้ำหนึ่งเลยเจหนึ่งเลย
บ่
5005เนาะ
50เนาะ
ครับนี่เดี๋ยวนี้059
059บนเด้นี่ อันนี้เราแยกบนล่างมาเลยเด้059 59แล้วก็มีตัวนี้มา90ก็คือเก่าเนาะเรียอาจารย์ที่ให้แบบนี้ทุกงวด
จับอยู่ในไอ้อยู่ในวงกลมนั่น
นิ้วก็มาตัว
ในวงกลมนี่จับตัวนี้น้ำนี่นี่
เออจับใส่กันเอา
จับหาตัวนี้น้ำเด้อนี่
อ๋อหามีเทิงน้ำตัวนี้
แม่นหาตัวถึงน้ำ
505ก็แม่นตัวนี้
แม่น
แม่น
โอ้
592 505 590 จังสี่นะครับ จับเอาในนี่ละห้าตัวนี้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า ห้าตัว
ลองไอ้เขียนไอ้งวดที่ผ่านมาได้บ่บ่าวอีสาน
จำได้บ่นอน
จำได้บ่ครับอาจารย์
จำได้อยู่
อาจารย์จำได้อยู่
ลองเขียนให้
ผมจำได้ลางๆอยู่
จังงวดที่ผ่านมานะครับ
เขียน
เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ ก็ถือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวตรงสามตัวตัวสองตัวบนล่าง เข้าครับ ตอนนี้อาจารย์ก็บ่สบายนะครับเนาะอาจารย์เราป่วยนะครับ
งวดที่ผ่านมางวดวันที่ 1 เนาะ
แขน ขาอ่อนแรงนะครับผม
ตัวนี้งวดวันที่ 1เด้อท่านผู้ชมนะ
แม่นอันนี้วันที่ 1ที่เขียนสถิติเก่า
ที่เขียนให้เบิ้ง
ใบนั้นบ่ได้เอามาใบ
เขียน
เอาให้อาจารย์เราบอก
เขียนมันก็ว่า
ครับนี่ก็คืองวดนี้เด้อนะครับงวดนี้นะครับ
ไอ้นี่
มาเทียบ
ผมจำได้อยู่ว่า
423
ตัวนี้เนาะ 4
4
สี่เห็นเราบอกเอา
4
2
2
3
อันนี้สถิตินะครับผมสถิติ
ครับ
อันนี้งวดเก่า งวดวันที่ 1ที่ผ่านมา
58
ตรงนี้เออเนียนครับผมจำได้แล้วมั้ง
นี่
นี่ถ้าแม่นอาจารย์จับให้มื้อนั้นอาจารย์จับล่างให้
ครับ
ล่างนี่ล่างนี่อาจารย์จับให้
58
58 58ก็53 54
58
54
ครับ 4บน
บน 342
342เนาะที่อาจารย์จับให้เนาะ
ก็
กับ 42บอก
42 แต่42
42
เออ
มีคำนี้ดิอาจารย์
ประมาณอย่างนี้เนาะก็
มีอีกตัวหนึงอย่างไรเนาะอาจารย์จับให้นั่น
43
เออ 43 43 43
43นี่แค่นี้ละ
43
แค่นี้แค่นี้
แม่น
อันนี้58
เดี๋ยว58ตรงๆเนี่ยนะ
เต็มเลย
58ตรงๆ
58เข้าเต็มเนาะ
แต่ว่ายังก็
ถ้าแม่อาจารย์จับตัวนี้ให้นี่
นี่อีก
258
คือข้างบนทั้งล่างเหรอ
258เต็มเลย
258เต็มเต็มๆเลยนี่
ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเปรียบเทียบด้วยครับ
อันนี้สถิติ
เปรียบเทียบใส่กัน
เอาเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งเนาะ
อ๋อนี่
บ้าง
เอาวางคู่เลย
วางคู่กันเด้อวางคู่กัน
ท่านผู้ชมเด้อนะครับ นี่เนี่ยคือสถิติเก่านะครับผมนะครับใบเก่าของห้องปเดมาเนาะนะครับแต่อาจารย์เพิ่นยังจำได้ก็งวดวันที่1ธันวาคมนี่ของงวดวันที่1นะครับเด้อนะครับ อาจารย์เพิ่นให้ในชุดตารางนี่ครับชุดตารางนี่มี4 2 3 5 8ก็ออกไปแล้ว 8 5 5 8 8 2ก็แม่นเนาะดีบดีแตก3ตัวถ้าพี่น้องเข้าไปจับเอา
แม่นถ้าจับ
นะครับจับถือแตก3ตัวนะครับล่าง 8 2ก็จับได้นะครับผมเนาะนะครับก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้นะครับพี่น้องก็ลองวิเคราะห์มึงนะครับลองวิเคราะห์มึงนะครับว่าสีมาตรงกันบอนะครับที่เคยออกเนาะ
งวดวันที่ 16 ธันวาคมนะครับงวดวันที่ 16 ธันวาคมนี่อาจารย์ให้ตามนี้นะครับเฮ็ดให้สดๆร้อนๆเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เฮ็ดไว้นะครับก็เราบอกว่าเฮ็ดบ่ยากนะครับ แต่ว่าเราบ่ค่อยสบายนะครับก็เลยให้เฮ็ดให้ตอนนี้เลยนะครับเราก็เฮ็ดให้นะครับงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับอาจารย์ก็วางมาคือเก่าแล้วครับมี5อยู่ข้างบนนอกวงกลมเนาะอาจารย์ แล้วก็มี 9 มี 0 มี 2 มี 5 นะครับ 9025 อาจารย์จับให้ 3 ตัวนี่มี 059 59 แล้วก็ 90 นะครับ ส่วน 2 ตัวล่างก็มี 25 กับ 20 แค่นั้นนะครับ อาจารย์มั่นใจเลข 3 ตัวนะครับ ในงวดนี้ก็คือ 059 นะครับ 059 นะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ วิ่งเนี่ยอาจารย์บอกว่าบนล่างมี 5 กับ 2 เนาะอาจารย์ วิ่ง 5 กับ 2 นี่บนล่างเนาะครับ
จ้า
ครับ ตัววิ่งนี่มั่นใจส่ำกันนะครับ น้ำหนักส่ำกันนะครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ ของอาจารย์วัดโพธิ์นะครับ แอดมินมาตามให้แล้วเด้อพี่น้องผู้ใดที่พลาดงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ถ้าอยากมีโชค ถ้าอยากถืกเลขถืกหวยนะครับ ครับ ช่วงนี้อาจารย์ลาวบ่สบายนะครับ นี่ต้องได้ใส่อีหยังก่อนนี่อาจารย์เพิ่นเอิ้นอีหยังก่อน ต้องได้จับอันนี้ย่างนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็เพิ่งสิเป็นนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า จ้า
ครับ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ย่างบ่ค่อยสะดวกนะครับ ครับ สำหรับท่านใดอยากโทรติดต่อกับพระอาจารย์วัดโพธิ์โดยตรงนะครับ ก็สามารถโทรได้นะครับ ตามเบอร์นี้นะครับเด้อ อาจารย์วัดโพธิ์ 0990284829 นะครับ ครับ ถ้ามีอยากเป็นช่วยเหลือพระอาจารย์นะครับ เอาง่ายๆก็คือ ถ้าอยากโอนเงินนะครับ มาให้กับอาจารย์ก็สามารถโอนได้นะครับ แต่ว่าก็ให้โทรติดต่อทางอาจารย์ก่อนนะครับ เลขบัญชีอาจารย์อยู่เทิงกุฏินะครับ บ่ได้เอาลงมานะครับ ก็อาจารย์ย่างบ่สะดวกนะครับ ก็เลยมีหยังก็ให้โทรหาเอาเนาะ เบอร์โทร 0990284829 นะครับ ตัวเลขตามนี้นะครับ ครับเด้อ ถ้าพี่น้องบ่มักที่อาจารย์จับให้ หรือว่าจังใดก็ลองเอาหาตัวในวงกลมนี่ครับ ไปจับเบิ่งเองนะครับ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงาน การค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับ ผมก็ลองเอาไปเช่าบูชาเบิ่งนะครับ ผมตะกรุดลกช้าง ภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้าง รกช้าง หนังช้าง กระดูกช้าง และของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผม สำหรับตะขอช้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผม เกาะเงินเกาะทอง เรียกเงินเรียกทองนะครับ ควบคุมบริวารนะครับผม สิ่งบ่ดีกลับกลายเป็นดีได้นะครับผม ในตำราคชสารคชลักษณ์นะครับ ที่เพิ่นได้กล่าวไว้นะครับผมนะครับ ตะขอช้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมด พวกงูพวกเงี้ยวพวกเขี้ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
ครับ ติดเนื้อติดตัว ใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้ เกาะเงินเกาะทอง เรียกเงินเรียกทองนะครับ ในความเชื่อนะครับผมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม ก็เบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผม เบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับ ท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถูกๆ ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบนนะครับผม ก็ลองเอาไปบูชาเบิ่งเด้อครับเด้อ ติดเฮือนติดซานติดหน้าร้าน ก็เป็นมหามงคลนะครับผม ของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับ ในตำรานะครับผม ตะขอนะครับผม ขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผม ก็ยังยอมใน คาถาคชลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผม เงินทองของขาวที่มันใหญ่กว่าเฮา เฮาสามารถเกาะเข้ามาไว้ได้นะครับ โชคลาภก็ตามนะครับ เกาะไว้ได้นะครับผม สำหรับเอฟซีท่านใดที่อยากจะเช่าบูชานะครับผมนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เด้อ เบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผม สาธุครับ สาธุ